สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวอีเกียเชียงใหม่ค่ะ เป็นสาขาแรกเลยนะ หน้าแมคโครแม่เหียะเลยค่ะ เข้าไปจอดที่เดียวกับแมคโครนะคะ แล้วก็เข้ามาทางด้านหลัง พอขึ้นมาจะเจอสไลเดอร์ สนามเด็กเล่น ข้างในจะ showcase ค่ะ ข้างมีเฟอร์นิเจอร์จัดเป็นห้องตัวอย่างไว้ค่ะ ทำให้เรามีไอเดียในการซื้อไปตกแต่งห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ เปิดลิ้นชักมาเห็นเขาจัดวางอย่างเป็นระเบียบนะคะ น่าซื้อตามมากเลยค่ะ ซื้อสินค้าที่นี่ไม่สามารถจ่ายเงินสดได้นะคะ ใช้การสแกนจ่ายเอาค่ะ ของชิ้นเล็กที่นี่ซื้อได้เลยนะคะ แต่ว่าของชิ้นใหญ่ต้องสั่งซื้อออเดอร์เอาค่ะ ของชิ้นใหญ่เหล่านี้นะคะ ทั้งชั้นแล้วก็โต๊ะต้องสั่งซื้อนะคะ ของชิ้นเล็กเหล่านี้สามารถหยิบแล้วก็ซื้อไปได้เลยค่ะ
ตรงนี้แม่ไม่รู้จะไปทำอะไร ห้องแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นวางเตียง
นาฬิกาถุงฟาง
โซนนี้จะเป็นโซนที่มีสถาปนิกออกแบบให้ค่ะ หัวก๊อกน้ำแบบต่างๆค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะเนี่ย มีให้สมัครสมาชิกด้วยนะคะ ได้ของไปหลายชิ้นเลยค่ะ ซื้อกระเป๋า shopping bag ของอีเกียไปด้วย เปลี่ยนได้ตลอดชีพเลยนะคะ ถ้าผุพังขึ้นมาวันนี้สวัสดีค่ะ